สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้ ผมจะมาพูด เรื่องเกี่ยวกับนะครับอานิสงส์5ประการของผู้มีศีลนะครับ อานิสงส์ของความถึงพร้อมด้วยศีลของผู้มีศีลมี5ประการนะครับฟังดีนะครับท่านผู้ชมครับ ผมเคยบอกใน อีกคลิปหนึ่งไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับอานิสงส์นะครับ อานิสงส์ของศีล5มีอะไรบ้างนะครับมีหลายจำนวนหลายข้อนะครับ แต่อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับอานิสงส์5ประการของผู้มีศีลนะครับอานิสงส์ของความถึงพร้อมด้วยศีลของผู้มีศีลนะฮะ มี5ประการคือนะครับ ผมอาจจะเคยพูดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ แต่ก็พูดอีกได้นะครับท่านผู้ชมครับผม นะ วงเล็บ1ครับได้ประสบโภคะกองใหญ่นะครับผมเพราะมีความ ไม่ประมาทเป็นเหตุ วงเล็บ2กิตติศัพท์อันดีงาม ของผู้มีศีลย่อมกระชอนไปนะครับ วงเล็บ3เมื่อเข้าสู่บริษัทใดๆ เป็นผู้องอาจ ไม่ขวยเขินเข้าไปนะครับ วงเล็บ4เป็นผู้ไม่หลงทำกาละ หรือหมายถึงนะครับระลึกถึงศีลก่อนตายนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ข้อวงเล็บที่5นะครับผม ครั้นร่างกายแตกภายหลังมรณะ จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์นะครับผม แล้วทิ้งท้ายไว้ว่านะครับผม ปาตลิคามิยสูตรนะครับผมอาจจะเป็น ในหนังสือใน ไตรปิฎกหรือ พระสูตร นะครับคัมภีร์ที่เขาเขียนบันทึกไว้นะครับ ในพระไตรปิฎกนะครับผม นี่นะครับ ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อานิสงส์5ประการของผู้มีศีลนะครับอานิสงส์ของความถึงพร้อมด้วยศีลของผู้มีศีลมี5ประการนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่องผมนะครับกดติดตามช่องผมด้วยนะครับเพื่อจะมี เรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังกันอีกต่อไปนะครับท่านผู้ชมในอนาคตนะครับท่านผู้ชมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม